ค่ะวันนี้หน่อยก็จะพาเพื่อนๆมาดูน้องวัวตัวหนึ่งนะคะในคอกนะคะคือตัวนี้นะคะ น้องวัวตัวนี้ เริ่มอ้วนแล้วก็เริ่มมีปัญหาตรงข้อเท้านะคะดูน้องวัวยืนนะคะ
ซื้อมา
ตอนซื้อเข้ามาทีแรกก็ปกตินะคะเพื่อนๆแต่เวลาช่วงน้องวัวเริ่มอ้วนแล้วเริ่มรับน้ำหนักเริ่มเยอะนะคะ จะรับน้ำหนัก ยากนะคะเห็นไหมคะปวดข้อเท้านะคะแกจะยืนเกร็งๆนะคะแล้ววันนี้หน่อยกับคุณประหลัดจะต้องได้ย้ายลงไปในคอกดินนะคะเพราะว่า เวลาให้อาหารน้องวัวแล้วน้องวัวขี้เกียจลุกนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ แล้วถ้าได้นอนแล้วน้องวัวก็ไม่ยอมลุกนะคะเพื่อนๆวันนี้หน่อยกับคุณประหลัดได้หยุดก็เลยจะพากัน ย้ายลงไปคอกดินนะคะ จะเป็น ปวดเท้านะคะกินอาหาร
ไม่ค่อยเยอะ
กินก็อาหารก็ลดลงนะคะจากแต่ก่อนเคยกินอาหารเยอะนะคะ ดูแกแล้วแกจะปวดขานะคะน้องวัวตัวนี้ ตอนซื้อมาก็ปกตินะคะนี่แหละคือเราไม่รู้ว่า น้องวัวแต่ละตัวมันเป็นยังไงนะคะเหมือนตัวนี้
มาส่องที่นั่น มาส่องที่นั่น
ดูขาหลังแกจะ รับน้ำหนักข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งคือ จะ ตอนซื้อมาไม่เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆแต่เวลาน้ำหนักน้องวัวเริ่มเยอะขึ้น อันนี้ค่ะเจ็บตีน เจ็บข้อเท้าจริงๆค่ะ เดี๋ยววันนี้จะได้เอาลงคอกดินนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะเลยอยากให้ เพื่อนๆท่านไหนที่เลี้ยงโคนะคะพยายามให้มีคอกดินนะคะเอาไว้นะคะไว้สำรองเวลาน้องวัวเจ็บนะคะ นี่ก็คือกำลังอ้วนเลยนะคะเพื่อนๆเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ ปวดข้อเท้าแล้วนะคะคิดว่า คัดสรรน้องวัวเข้ามาดี แต่ก็ยังมีปัญหานะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะคือความเสี่ยงโอ้โอ้โอ้เจ็บข้อเท้าแรงด้วยนะคะ <coughs> นี่แหละค่ะคือปัญหาของการเลี้ยงโคขุนนะคะส่วนมากจะ หลักๆก็คือตรงข้อนะคะถ้ารับน้ำหนักเยอะมากเกินไปน้องวัวก็จะเริ่มปวดขานะคะ เราจะต้องสำคัญเราจะต้องมีคอกดินนะคะถ้าเป็นไปได้คือถ้าเลี้ยงไปเริ่มอ้วน6 7 8 เดือนแล้วเราจะต้องย้ายลงคอกดินนะคะ เพราะถ้าปวดข้อเท้าแล้วในการกินอาหารของน้องวัวก็จะลดลงนะคะเพื่อนๆตัวนี้ต้องได้เอาลงคอกดินด่วนเลยนะคะเพื่อนๆ ความเสี่ยงในการเลี้ยงโคก็ คล้ายๆตัวนี้นะคะแต่ว่านี่แหละหน่อยก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าในการซื้อโคเข้ามาขุนหน่อยไม่อยากจะให้ซื้อในราคาที่ค่อนข้างแพงนะคะราคา 50,000 ขึ้นนี่ถือว่าแพงนะคะ เพราะว่า มาบวกลบคูณหารแล้วกำไรก็ได้เท่าๆกันกับน้องวัวที่ซื้อราคา 30,000 หรือ 40,000 หรือ 20,000 นะคะ มันก็ไม่ต่างกันนะคะแต่ว่าความเสี่ยงเราก็จะลดลงนะคะถ้าเรา ซื้อในราคาที่พอดีพอประมาณนะคะเพื่อนๆไม่อยากจะแนะนำให้ซื้อในราคา 50,000 ขึ้นนะคะ มาค่ะขนาดจับนะคะขนาดจับมัดเชือกเขานะคะยังนอนให้จับเลยนะคะแต่ว่าปวดมากเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะคุณประหลัดจับแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปใช้ไม้คล้องนะคะนี่คืออาการน้องวัวเจ็บเท้านะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเดือนอะไรที่ขุนนะคะ ตัวนี้เป็นเดือนธันวานะคะซื้อมา 30,000 นะคะซื้อมาจากตลาดนะคะตัวนี้ไปซื้ออยู่ที่ตลาดท่าแร่นะคะ ไปย้ายน้องวัวกันค่ะ จับแบบง่ายๆเลยนะคะเพราะน้องวัวปวดเท้านะคะไม่ยอมลุกเลย เดี๋ยวเราจะย้ายไปตรงคอกดินกันนะคะคอกดินของหน่อยอยู่ตรงนู้นนะคะ
แล้วย่างไปเบิ่งคอกก่อน
หน่อย
เตรียมคอกแบบนี้นะ
หน่อย ทำคอกไว้ตรงนี้8คอกนะคะไว้สำรองน้องวัวเจ็บเท้านะคะส่วนมากน้องวัวจะปวดขานะคะเจ็บเท้านะคะเนี่ยค่ะคือคอกที่เราเตรียมไว้นะคะจะเป็นคอกดินนะคะเวลาน้องวัวมาเหยียบมันก็จะเหยียบแล้วมันจะนุ่มนะคะจะทำให้เท้าน้องวัวดีขึ้นนะคะ ที่คอกก็มี1 2 3 3ตัวนะคะที่เอามาลงสำรองไว้นะคะที่มีอาการปวดข้อเท้านะคะส่วนมากน้องวัวเราจะมีปัญหา ตรงปวดข้อเท้านะคะว่าเลือกคัดสรรมาอย่างดีแล้วก็ยังมีปัญหานะคะจะมีปัญหาในช่วงระยะเวลาที่ ขุนได้หลายเดือนนะคะเพื่อนๆ ปวดจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะเอาลงคอกดินดูสัก1 วัน 2 วันนะคะถ้ายังไม่ดีขึ้นเราก็จะแจ้งหมอสหกรณ์ของคุณหมอมาฉีดยาให้นะคะก่อน เราก็หลีกเลี่ยงที่จะฉีดยานะคะเพื่อนๆก็เอาลงไปตรงคอกดินก่อนนะคะถ้าเอาลงคอกดินแล้วดีขึ้นเราก็ไม่ฉีดยานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าผ่านไป1 วันแล้ว อาการยังไม่ดีขึ้นนะคะเราก็ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่สหกรณ์เข้ามาฉีดยาให้นะคะ เพื่อรักษาไปตามระบบนะคะ แต่ถ้าอายุเยอะนะคะ เราก็จะไม่ฉีดนะคะ เราก็จะแจ้งขายเลยนะคะ แจ้งลงฉุกเฉินเลยนะคะ เพราะว่าถ้าอายุมากถึง 10 ถึง 11 เดือนเหมือนตัวนี้นะคะ เราก็ต้อง เหมือนตัวนี้เดือนธันวาก็เต็มปีแล้วนะคะ เราจะต้องเอาออกมาประคับประคองก่อนนะคะ แล้วให้คุณประหลัดเอาออกมานะคะ น้องบัวก็อ้วนนะคะ ดูการเดินนะคะ ระวังระวังคอยไป ปวดเท้านะคะ อ้วนดีนะคะ ปวดเท้า ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะคะ ไปเอาเข้าคอกเลย ระวังกันด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เลี้ยงโคขุนนะคะ ระบบ การซื้อเข้าเราจะต้องดูตรงข้อเท้าอย่างดีเลยนะคะ แต่ก็ดูดีแค่ไหนก็ยังปวดนะคะ เหมือนที่คอกนะคะ ก็ยังมีตัวปวดเท้านะคะ เพราะว่าการที่น้องวัวอ้วนขึ้นเยอะๆ น้องวัวก็สามารถเจ็บข้อเท้าได้นะคะ มันเป็นปัญหาแบบหาประจำเป็นปัญหาประจำที่ฟาร์มเลยนะคะ เกือบทุกฟาร์มนะคะ เพราะว่าการที่น้องวัวอ้วนในการรับน้ำหนักน้องวัวก็ จะรับตรงไอ้ข้อเท้านะคะ มันก็จะทำให้น้องวัวเกิดมีปัญหานะคะ คอกนี้มี3ตัว4ตัวแล้วนะคะ ที่มีปัญหาที่ข้อเท้านะคะเพื่อนๆ ประตูคอกนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนท่านไหนอยากเอาไปทำก็ได้นะคะ เหมือนเปิดประตูบ้านเลยนะคะ เปิดง่ายปิดง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้องวัวจะถ้าทำเป็นไอ้ประตูแบบสอดนะคะ ตัวนั้นน้องวัวอาจสามารถเปิดเองได้นะคะ แต่ตัวนี้เปิดไม่ได้นะคะ มัดเชือกเส้นเดียวจบเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็จะต้องรอดูอาการก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็หลีกเลี่ยงที่จะฉีดยานะคะ เพราะว่าน้องวัวก็อ้วนแล้วนะคะ ลองดูสัก1วัน2วันนะคะ ถ้าดีขึ้นเราก็ไม่ฉีดยานะคะ แต่ถ้าไม่ดีขึ้น เราก็ต้องจะให้เจ้าหน้าที่สหกรณ์คุณหมอมาดูนะคะ พิจารณานะคะ แต่ถ้าอายุมากเขาอาจจะไม่ฉีดนะคะ เขาก็จะแจ้งลงฉุกเฉินนะคะ หรือแจ้งนำไปเข้าสหกรณ์เลยนะคะ ก็ต้องดูก่อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้หน่อยก็ยังไม่อยากจะส่งนะคะ เพราะยังไม่อ้วนเต็มที่นะคะเพื่อนๆค่ะ รอดูนะคะว่าน้องวัวตัวนี้จะดีขึ้นไหมคะ รอชมกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามากดรับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ